ผู้ที่เพิ่นคาดไว้เป็นเขยนั้นบ่แม่นชาย เอิ้นแม่นอายฮักน้องก็ฮู้อยู่เนาะเตรียมใจแต่ก็หมดความหมายพ่อแม่นางเพิ่นสั่งอาย เหลือใจหลายเดลา พออ้ายเป็นเจ้านาเกียเต้ากาม บ่มีแนวอวดอ้างดอกเจียมท่านละเพิ่นบ่มี ว่าเบิดก็สิโดนโพดเนาะ ให้ลองเอากันได้แน่ นี่ก็พอสิว่าได้อยู่เล็กๆน้อยๆ ว่ากันเรื่องเพลงเรื่องอันใดก็มีสิทธิ์มีตอนมันก็ว่าได้เบิดมื้อนั่นล่ะนะครับ ลูกเจ้าไฮ่เจ้านานะครับ เกิดขึ้นที่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ รับราชการตำรวจเมื่อปี 2524 เรียนปึกปึกลอกเอาเหล่าผู้ขา อย่าไปส่งกระดาษเปล่าให้ลอกหมู่ เขาเอิ้นว่าการลอกเลียน เทิงเรียน หัวพอดีเขาก็ต้องใส่เพื่อน เพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนลอกเพื่อน ครับ ก็จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน เราจะเน้นดูนะ จงช่วยตัวเรา ถ้าเราช่วยตัวเราไม่ได้ ก็ให้คนอื่นช่วยนะครับ จั่งพ่อแม่ซอยเฮานี่ล่ะ แต่นี้นะครับ กำลังเปิดรับสมัครข้าราชการตำรวจ ผู้มีวุฒิ ม.6 หรือ ปวช. นะครับ เทียบเท่า เข้ารับราชการในห้วงเดือนนี้ก็จะเปิดรับแล้วครับ ส่วนอาชีพต่างๆ อาชีพทหาร ตำรวจ แล้วก็อาชีพครู ก็ทราบว่าจะมีการเปิดรับนะครับ เปิดรับครูผู้ช่วยนะครับ เข้ารับราชการนะครับ หรือว่าเป็นลูกจ้างของรัฐ ฉะนั้นก็อวยพรเขาเสร็จแล้ว ก็ได้ให้ตามนโยบายท่านผู้หมวดบอกว่าให้แหล่ให้เล็กให้น้อยให้แหล่แล้วนะครับ ตามวัตถุประสงค์สำหรับยาเสพติดนะครับ ก็ดูวีดิทัศน์พวกเราก็จะเข้าใจ และก็ดูยาบ้าเป็นลักษณะจังซั่นนะครับ ดูตาม
ยาเสพติดให้โทษหมายความว่าสารเคมีหรือวัตถุชนิดใดซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะโดยรับประทานดมสูบฉีดหรือด้วยประการใดๆแล้วทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจในลักษณะสำคัญเช่นต้องเพิ่มขนาดสารการเสพขึ้นเป็นลำดับมีอาการถอนยาเมื่อขาดยามีความต้องการเสพทั้งร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงอยู่ตลอดเวลาและสุขภาพโดยทั่วไปจะทรุดโทรมลง เสพหมายความว่าการรับยาเสพติดให้โทษเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าด้วยวิธีใดๆยาเสพติดให้โทษแบ่งออกเป็น5ประเภทคือ ประเภทที่1ยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงเช่นเฮโรอีน ประเภทที่2ยาเสพติดให้โทษทั่วไปเช่นมอร์ฟีนโคคาอีนฝิ่นยาประเภทที่3ยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นตำรับยาและมียาเสพติดให้โทษในประเภทที่2ผสมอยู่ด้วยประเภทที่4สารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่1หรือประเภทที่2เช่นอาเซติกแอนไฮไดรด์ ประเภทที่5ยาเสพติดให้โทษที่มิได้เข้าอยู่ในประเภทที่1ถึงประเภทที่4เช่นกัญชาพืชกระท่อม ความผิดฐานเสพยาเสพติดเสพกัญชาตามพรบยาเสพติดให้โทษพ.ศ. 2522 มาตรา 92 บัญญัติว่าผู้ใดเสพยาเสพติดให้โทษประเภท 5 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดังนั้นผู้ใดเสพกัญชาไม่ว่าโดยวิธีการใดๆเช่นเอากัญชาผสมบุหรี่แล้วสูบหรือเสพกัญชาโดยใช้บ้องกัญชาถือว่าผู้นั้นมีความผิดฐานยาเสพติดให้โทษประเภท 5 ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท เสพยาบ้าหรือเสพเฮโรอีนตามพรบยาเสพติดให้โทษพ.ศ. 2522 มาตรา 91 บัญญัติว่าผู้ใดเสพยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 3 ปีหรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดังนั้นผู้ใดเสพยาเสพติดให้โทษประเภท 1 เช่นยาบ้าเฮโรอีนไม่ว่าโดยวิธีการสูดดมจากการรมควันหรือฉีดเฮโรอีนเข้าเส้นเลือดหรือสูดดมเข้าทางจมูกถือว่าผู้นั้นมีความผิดฐานเสพยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ซึ่งมีโทษจำคุกหนักกว่าเสพกัญชา เสพสารระเหยสารระเหยหมายความว่าสารเคมีหรือผลิตภัณฑ์ที่รัฐมนตรีประกาศว่าเป็นสารระเหยเช่นกาวต่างๆผู้ติดสารระเหยหมายความว่าผู้ซึ่งต้องใช้สารระเหยบำบัดความต้องการของร่างกายและจิตใจเป็นประจำความผิดฐานเสพสารระเหยนั้นตามพรบป้องกันการใช้สารระเหยพ.ศ.
2533 มาตรา 17 บัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้ใดใช้สารระเหยบำบัดความต้องการของร่างกาย หรือจิตใจไม่ว่าโดยวิธีการสูบดม หรือวิธีอื่นใด หากผู้ใช้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดฐานครอบครองยาเสพติดให้โทษ ความผิดฐานครอบครองยาบ้าหรือเฮโรอีนตามพรบยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. 2522 มาตรา 15 บัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้ใดผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่าย หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่ง ซึ่งมาตรา 67 บัญญัติว่า ผู้ใดมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่ง โดยไม่ได้รับอนุญาตต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากผู้ใดครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ประเภทยาบ้าเกิน 15 เม็ด กฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นครอบครองยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่งไว้เพื่อจำหน่าย ซึ่งมีอัตรา โทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึงตลอดชีวิต
คงได้ทราบของประเภทยาเสพติดแล้วนะครับ ตามพระราชบัญญัติยาเสพติด ยาเสพติดโทษปี 2522 นะครับแบ่งยาเสพติดเป็น 5 ประเภท ตาม นำเสนอทางผ่านวิดีทัศน์เมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยว ก่อนจะจากกันนะครับให้ ดูวิทัศน์อีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับว่าผู้ที่ค้าขายยาเสพติด ได้รับโทษอย่างไรบ้างนะครับ